กราบสบายดีท่านผู้ชมว่าอยู่ไกลไกลเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเมิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ พาท่านผู้ชมไปหาจับหอยโข่งพี่น้องอยู่ข้างหน้า คือเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งนะพี่น้อง น้ำตะข้างหน้ามันมีแล้วบัดนี้สติ๊กก็สิไปจับหอยเนาะพี่น้องหอยโข่งนะพี่น้องหอยปากกวกพี่น้องเนาะ นี่ก็บรรยากาศทางหน้าของบ้านสติ๊กก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าฝนแล้วพี่น้อง ก็สิใกล้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไก่ดำนาแหละพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง ไปกับหลานกับลูกชายเนาะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศทุ่งนาเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งว่าสติ๊กสิจับหอยมันหนีหมานบ่หรือบ่หมานหอยปักหอยโข่งพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง ย่างลูกย่าง ไปเลยพี่น้องสิหมานบ่มื้อนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง แต่เมื่อคืนเลยแหละเมื่อคืนเลยก็ได้ แต่ว่า มื้อนี้น่าสิออกหอยอะนะ มันเย็นเนาะพี่น้อง ไปหาสังหะละ
อืม
ไปหาสังบละ
ไปหาหอย
ไปหาหอยบ่ลูก
เออ
หอยอยู่ในสายยะ
หอยมันออกลูก
หอยมันออกลูก
อืม
โอ้ย ไปสังหะลูก
ไปหาหอย
หอยอยู่สายหะยะ
หอยมันออกลูก
หอยอยู่ในสายออกลูกอยู่ในสายลูก
ดูมัน
อยู่หูมัน
เออ
โอ
มันอ้อกเด้
มันออกลายบ่ล่ะบ่
เออ
เออไปไปไปไม่มาเด้อลูกเด้อ ไปใส่ฮะธนู
ไปหาหอย
ได้บ่เมื่อวานไปหา
บ่ได้
ตีมื้อนี้ก็คือสิมาเนาะไปย่าง หาหอยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องหอยเด้อยาแม่นเหรอ ปะโดปะเด้บ่ลูก
ไปบ่ เน่
เน่อย่าพูดนะ
ไปบ่
เห็นแล้วบ่
ไปบ่
ได้บ่ยาบ่
ได้แล้ว
ใส่ลูกเออใส่
นี่ นี่ลูกแม่
ใส่
นี่ลูกมันนี่
โอ้ใช่ลูกโอ้หอยนั่นล่ะเนาะ ดีแต่มันไตก้อมก้อมอยู่ดิอ่ะแม่ลูกค่ะดิ
เก็บ
เออ
ว้ายนี่ เนี่ย
พี่น้อง
เนี่ย
งับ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 
ไอ้นี่
ใช่หล่ะหอย
นี่
โอ้
บ่มี
นี่หน่อยห้าหอยพี่น้อง นี่เด้พี่น้องมันมันออกมาส้มน้ำใหม่พี่น้องนี่บ่ได้ เฮ็ดอมกันอยู่นี่พี่น้อง
ให้บอกให้
หันได้ลูกเอาไหม ว้าบ่ลาเขาเก็บหอยอู้ใช่ลูกเชิดแน่ บ่โดดใช่
ไอ้ เฮ้ยเลย
เออบ่ลาเขาได้หอย
น่า เรียกดู
เอาแม่ลูกเอาแม่
จมอยู่นี่แม่
อืม หอยบ่ล่ะ บ่อยาก เอ้ยหาหอย
อ่านจิบ
พี่ใจหาหอย
นี่แม่แม่แม่
บรรยากาศหาหอยทุ่งนาพี่น้อง
จะสิงไปหาหอย ไอ้ปูนี่
นี่นี่พี่น้องหอยพี่น้องเลย
ไอ้ปูนี่แม่
ออกมาหาชมน้ำใหม่ต่อยงอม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 นั่น
ไอ้ปูนะแม่
นี่เด้พี่น้อง หอยปากกวางหอยโข่งนะพี่น้อง
ไอ้ปูเลย ดูนี่แม่ไอ้ปู
ใช่ ใช่ปู่
นี่แม่
จับเอา
เฮ้ยขยับขึ้นมาแม่แม่
นี่มันแต่งอมงอมพี่น้องมันถือมันถือน้ำใหม่อ่ะไม่อยากเลย
ก็พี่หน่วยมีแม่
เดี๋ยวหอยพี่น้อง ไป
นี่
โอ้ย
อะไร
ไปย่างแล้วย่าง หาหอยอยู่ถึงหน้าเด้อจ้าวันนี้สักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อทางฝั่งไทยฝั่งลาววันนี้ค่ะ ออกพาพี่น้องออกมาหาหอยอยู่ทงหน้าเนาะ
หน่อย
ลูกชายเห็นขี้งัวก็ว่ามากะหอยพี่น้องเอ้ย ที่สูงหน้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อคืน
เห็นเห็ดได้ เห็นหอยได้
ปีที่แรกอ่ะปีกายอ่ะสติมาหาหอยได้เป็นสองสองกระสามพุ่นพี่น้อง
ว่าเห็นหอยได้นะ ว่าเห็นหอยได้
ออกหลายดิ
เห็นได้
เรามาชมน้ำใหม่สินะพี่น้อง
บูได้
นี่ก็น้ำก็น่าก็เริ่มหลายเลยพี่น้องไอ้งอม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  เดี๋ยวพี่น้อง เอ้ยลูกสาว พาเดินหน่อยมาลองหอยพี่น้อง มื้อนี้ก็คือฝนสิตกอีกละ จริงของเราเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าจ้า ที่พี่น้อง หาหอยอยู่ป่าเด้พี่น้อง เราหอยดิบาดเด้ น้ำจะลงจะแรงพี่เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ไปไต่โง่อยู่พี่น้อง มันคบกันอยู่เลย หาหอยหาหอยจ้า คิดว่าควายแม่ต้มเจ้าว่าควายช่องโต้ดิดอกโอ้ เออ เออ พากันหาหอยเมื่อยแล้วก็พากันอาบน้ำเด็กๆกันพี่น้องเอ้ย
หาหอยเจ๊ปลา
มากันลินน้ำ อยู่กันยังบรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง น้ำน้ำนอง นี่พี่น้องมันไต่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ แต่บางหน่วยมันสิมีขี้ดินชะงอกออกมาได้พี่น้องเออ
ไปดิ
อู้ลูกคนใดห้อยจะเบิ่งแต่บางหน่วยจะเบิ่งมีดินมานำด้วยพี่น้องเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย หอยหอยปากกวางอ่ะพี่น้อง ส่วนในพ้นต้นไม้มันออกมาชมน้ำใหม่นะพี่น้อง มีขี้ดินดังสงอกสงอกอยู่ดิพี่น้อง นี่ นี่ พี่น้อง หอยธรรมศาสตร์ได้พี่น้องเลย ห้าเราหอยอยู่หอยทางหน้าพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาเว้ยพี่น้อง จะนี่ หน้าพ้นเลยได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวโอ้ยหาหอยพาน้องหาหอย เห็นบ่ล่ะเออเราไปหันแล้วลูก